ในปัญหาต่อไปว่าสังขารชายมานะปัญหาพระราชาถามว่าพระคุณเจ้านาคเสน สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีอยู่เมื่อมีสังขารเหล่านั้นคือสังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ย่อมเกิดขึ้นหรือ ขอถวายพระพรถูกต้องสังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีอยู่สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมเกิดขึ้น สังขารที่มีอยู่และสังขารที่เกิดขึ้นเหล่านั้นเป็นไฉน ขอถวายพระพรเมื่อมีจักขุกับรูปก็ย่อมเกิดจักขุวิญญาณเมื่อมีจักขุวิญญาณก็ย่อมมีผัสสะเมื่อมีผัสสะก็มีเวทนาเมื่อมีเวทนาก็ย่อมมีตัณหาเมื่อมีตัณหาก็ย่อมมีอุปาทานเมื่อมีอุปาทานก็ย่อมมีภพเมื่อมีภพก็ย่อมมีชาติเมื่อมีชาติก็มีชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ถ้ายังมีตาอยู่ก็ยังมีกองทุกข์อยู่ สรุปถ้ายังมีตาก็ยังมีทุกข์ถ้ายังมีหูก็ยังมีทุกข์มีจมูกก็ยังมีทุกข์ถ้ามีลิ้นก็ยังมีทุกข์ถ้ามีกายก็ยังมีทุกข์ถ้ามีใจก็ยังมีทุกข์ต่อเมื่อไม่มี ไม่มีตาเมื่อตาไม่มีรูปไม่มีก็ไม่เกิดจักขุวิญญาณเมื่อไม่มีจักขุวิญญาณก็ไม่มีจักขุสัมผัสเมื่อไม่มีจักขุสัมผัสก็ย่อมไม่มีเวทนาเมื่อไม่มีเวทนาก็ย่อมไม่มีตัณหาเมื่อไม่มีตัณหาย่อมไม่มีอุปาทาน เมื่อไม่มีอุปาทานก็ย่อมไม่มีภพเมื่อไม่มีภพย่อมไม่มีชาติเมื่อไม่มีชาติก็ไม่มีชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสความดับไปแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้เนี่ยนะเมื่อไรเนาะที่ตาไม่มี จักขุนิโรธเมื่อจักขุนิโรธแล้วนั่นแหละสายวัตตะจึงดับใช่ไหม เมื่อโสตนิโรธฆานะนิโรธชิวหานิโรธกายนิโรธและมโนนิโรธนั่นแหละอย่างนี้ดับได้นะเมื่อดับสิ่งเหล่านี้ได้เป็นจริงแล้วจึงดับ ทั้งหมดเหล่านั้นได้ คำว่าดับดับมันคืออะไรดับ จักขุเป็นสังขาร พระนิพพานเป็นธรรมที่ดับจักษุ โสตะเป็นสังขารพระนิพพานเป็นตัวดับโสตะฆานะเป็นสังขารพระนิพพานเป็นตัวดับฆานะ ชิวหาเป็นสังขารพระนิพพานเป็นตัวดับชิวหากายเป็นสังขารพระนิพพานเป็นตัวดับกาย มโนเป็นสังขารพระนิพพานเป็นตัว ดับกาย คำว่าเคยได้แปลไหมสังขตะกับอสังขตะเนี่ยนะ เขาแปลกันว่าไงสังขตะแปลว่าสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งอสังขตะแปลว่าอะไร
ไม่มีอะไรปรุงแต่ง
นี่เราแปลเอง ที่ถูกต้องแปลบอกว่า ธรรมะที่ดับสังขตะธรรมะที่สำรอกสังขตะ อะตัวนั้นเป็นอย่างเช่นอะโลภะนี่คือธรรมชาติที่ดับโลภะ อะโทสะคือธรรมชาติที่ดับ โทสะ อะโมหะคือธรรมชาติที่ดับโมหะฉันใด เมื่อจักขุคือสังขารอสังขตะคือพระนิพพานเป็นธรรมชาติที่ดับ จักขุ โสตะเป็นสังขารพระนิพพานเป็นธรรมที่ดับโสตะ จมูกเป็นสังขารพระนิพพานเป็นที่ดับฆานะ ลิ้นชิวหาเป็นสังขารพระนิพพานเป็นที่ดับชิวหากายเป็นสังขารพระนิพพานเป็นที่ดับชิวหามโนเป็นสังขารพระนิพพานเป็นที่ดับใจดับมโนพันธบทบทอันไม่ตายก็คืออะไรจักขุกับจักขุนิโรธ จักขุนิโรธคือธรรมที่ดับจักษุนะ ไม่ใช่สักแต่ว่าจักษุพังไป แต่หมายถึงธรรมที่สูงส่งสามารถดับจักขุได้ เอ๊ะถ้าดับตาคู่นี้ตาคู่นี้นะสรุปว่าธรรมะนี่สอนให้ดับตาคู่นี้ใช่ไหม ไม่ใช่ตาคู่นี้เนี่ยนะมันก็อยู่อย่างนี้จนกว่าจะตายไม่มีหรอกในธรรมะทิ่มตาของเธอให้แตกซะ ไม่มีแต่มีคำว่าทำยังไงที่จะ ดับตาเนี่ยนะคิดยังไงจึงจะแทงตลอดธรรมเป็นที่ดับตาอย่างน้อยว่าดับตาคู่ที่จะไปดูภาพสัตว์นรกที่อยู่ในนั้นนะนะ คู่นั้นน่ะคู่ที่เกิดในนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเนี่ยธรรมที่ดับตาที่โผล่ในนรกเนี่ยธรรมะอันนั้นน่ะคืออะไรก็คือพระนิพพานนั้นพระนิพพานนี่ชื่อว่าอสังขตะอสังขตะแปลว่าธรรมเป็นที่ดับสังขตะเพราะฉะนั้นจักขุเป็นสังขตะพระนิพพานเป็นอสังขตะ ไม่ใช่อากาศนะนิพพานไม่ใช่อากาศ พันโสตะเป็นสังขตะพระนิพพานเป็นอสังขตะอย่างเงี้ยนะ พันจักขุกับจักขุนิโรธโสตะกับโสตะนิโรธ พระพุทธเจ้าพูดถึงความเกิดและความดับของสิ่งเหล่านี้จะต้องมีอย่างหนึ่งที่ทำให้ดับ สิ่งเหล่านี้ไอ้ความดับอันนั้นเนี่ยก็เกิดจากถ้ายังตามเห็นว่าจักขุดีตราบใด จักขุนิโรธจะประจักษ์ได้ไหม ไม่ได้ถ้ายังเห็นว่าจักขุที่เป็นสังขารชื่นชมจักขุที่เป็นสังขารอยู่เพียงใดที่จักประจักษ์ธรรมที่ดับจักขุก็ไม่ใช่ ฐานะถ้าหากว่ายังชมว่าหูเป็นสิ่งที่ดีจะปฏิบัติเพื่อแทงตลอดธรรมเป็นที่ดับหูก็ไม่ใช่ฐานะถ้ายังชมจมูกเป็นสิ่งที่ดีจะปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งธรรมเป็นที่ดับจมูกก็ไม่ใช่ฐานะถ้ายังชื่นชมลิ้นว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะปฏิบัติเพื่อแทงตลอดธรรมเป็นที่ดับลิ้นก็ไม่ใช่ฐานะถ้ายังชมว่ากายเป็นสิ่งที่ดีอยู่นั่นแหละที่จะปฏิบัติเพื่อดับกายก็ไม่ใช่ฐานะอ่ะนะถ้ายังชมว่าใจเป็นสิ่งที่ดี ที่จะปฏิบัติข้อปฏิบัติเพื่อดับใจก็ไม่ใช่ฐานะข้อปฏิบัติอันเนี้ยใช้คำว่าข้อปฏิบัตินะ ข้อปฏิบัติเพื่อสร้างจักขุคืออะไรทุกครั้งที่ลืมตา ข้อปฏิบัติที่สร้างหูทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเนี่ยคือข้อปฏิบัติเพื่อสร้างวัตตะแต่ที่สำคัญเราจะทำยังไงที่จะปฏิบัติข้อปฏิบัติเพื่อดับ จักขุดับโสตะดับฆานะชิวหากายะมโนเนี่ยนะอันนั้นแหละคืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปด ที่เป็นข้อปฏิบัติเป็นเครื่องดำเนินเพื่อให้ดับตาโดยส่วนเดียวดับหูโดยส่วนเดียวดับจมูกดับลิ้นดับกายดับใจโดยส่วนเดียวพระพุทธเจ้าเนี่ยบรรลุธรรมเป็นที่ดับตาหูจมูกลิ้นกายใจตอนมีพระชนอยู่ พระองค์ทิ่มมันเลยใช่ไหม ไม่ใช่แต่พระองค์แทงตลอดธรรมเป็นที่ดับตาใช่ไหม บอกใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องยุ่งอะไรกับตาคู่นี้เลย เพราะดูเลี้ยงเงินกว่ามันจะไปพังไปข้างหนึ่งอะไรแต่ว่าไอ้ที่เขาเขาปฏิบัติเนี่ยปฏิบัตินั้นมันคืออะไรกันแน่ คิดยังไงจึงเป็นอริยมรรคจักขุจักขุสมุทัยจักขุนิโรธจักขุนิโรธคามินีปฏิปทา ขนาดท่องๆก็ยังท่องบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เลิกเรียนก็เลิกท่องเลย น่าสงสารจริง นะ ลืมตาก็ทำตาปริบๆๆๆนะคนมีกรรมก็ ไม่เป็นไรก็ตลอดเวลาก็สร้างตาไปกันแล้วกัน สักวันหนึ่งนะลืมตาก็ต้องเห็นจักขุจักขุสมุทัยจักขุนิโรธจักขุนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นต้น ก็ต้องหมั่นหมั่นพิจารณาจริงๆนะถ้าไม่ไม่เจริญจริงๆแล้วก็ไม่ตื่นตัวจริงๆก็ยากที่จะ ทำความเข้าใจเนี่ยนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ศึกษาไม่ได้เรียนไม่ได้แล้วก็ปฏิบัติไม่ได้ถ้าสิ่งเหล่านี้เรียนไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่สอนหรอก